สวัสดีค่ะ Kumiko ค่ะ วันนี้ขอพาผู้ชมไปที่จุดชมวิวภูเขาไฟฟูจิที่สวยงามในจังหวัด Shizuoka นะคะ เรียกว่า Satta Pass หรือคนญี่ปุ่นเรียกว่า Satta Toge ค่ะ ทัศนียภาพของที่นี่ถูกวาดโดยศิลปินชื่อดังสมัยเอโดะ สามารถมองเห็นทั้งภูเขาและทะเลได้พร้อมกัน และถ้ามาเที่ยวที่นี่ก็ต้องห้ามพลาดกินกุ้งซากุระหรือซากุระเอบิที่สดๆจากอ่าวสุรุกะ จึงขอแนะนำร้านอาหารแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้สถานี อย่าลืมแวะนะคะ จุดเริ่มต้นของวันนี้คือสถานีโอกิสึซึ่งเป็นรถไฟสายเจ
興津駅からスタートです。
อาร์ Tokaido เพื่อนเดินทางของวันนี้คือคุณแม่ค่ะ
そして、今日の
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
母でーす。
หน้าสถานีมีแผนที่ของเส้นทางเดินไปซัตทาพาส
サッタパスでしょ？よんてんにキロひゃっキロ。
จากสถานีโอกิสึ
今ここで、これずっと赤い線通って
เดินไปตามเส้นสีแดงไปเรื่อยๆสี่จุดสอง
ここまで。
กิโล
で、帰りは
ขากลับก็จะไปทางสถานียุอิค่ะ
こっちで。
ภาพที่ตั้งใจไปดูคือภาพนี้แหละ จะได้เห็นภูเขาไฟฟูจิสวยแบบนี้หรือไม่ ไปดูกันนะคะ เส้นทางเดินไปซัตทาพาส
これは旧、これが今の旧街道。
จากสถานีโอกิสึส่วนใหญ่จะเป็นถนนเรียบๆ เดินง่ายสบายๆ ระหว่างทางจะมีป้ายบอกทางในหลายจุดไม่ให้หลงทางนะคะ
橋の上は一列通行です。
หลังจากข้ามสะพานแล้ว ถนนจะแคบลง เดินท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงบของชนบทค่ะ คุณแม่เริ่มใช้ไม้เท้าเดินป่าแล้วค่ะ วัยเจ็ดสิบปีดูแข็งแรงมากใช่ไหมคะ แม่บอกว่าการเดินวันละ หกพัน ก้าวทุกวันคือเคล็ดลับการดูแลสุขภาพค่ะ
れいてんきゅうキロ。
จากตรงนี้อีก เก้าร้อย เมตร จะต้องออกแรงเดินขึ้นเขานะคะ
もうね、暑くて上着を脱ぎました。おー、ヤッホー。
มองเห็นทะเลแล้ว สดชื่นมากเลย ใกล้จะถึงแล้วค่ะ
ここはね、展望台になって
ถึงแล้วค่ะ มีจุดชมวิวที่เป็นระเบียงไม้ขึ้นไปชมกันนะคะ
ちょうどね、あの歌川広重の絵の景色がこここから見られるのです。あー、
เป็นยังไงบ้างคะ สวยไหมคะ
じゃじゃーん。
เสียดายนิดนึงตรงที่มีเมฆบัง แต่ฟูจิให้ดูยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะพร้อมกับทะเลสวยงาม
富士山はちょっと隠れちゃってるけど、でもね、
เรียกว่าอ่าวสุรุกะค่ะ
下まで
นี่คือภาพที่ถูกวาดจากมุมนี้เมื่อประมาณ
歌川広重の
หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปีที่แล้ว ซึ่งหนึ่งในผลงานภาพพิมพ์แกะไม้ที่วาดภาพเส้นทางโบราณโทไคโด
これが、これが、
โดย Hiroshige ศิลปินชื่อดังสมัยเอโดะค่ะ
今日この景色を見に来たんです。
ลองเปรียบเทียบดูภาพเก่ากับภาพจริงในปัจจุบันก็น่าสนใจดีนะคะสมัยก่อนแถวนี้เดินทางยากลำบาก
ちょっと残念な桜が
เนื่องจากมีพื้นที่แคบอยู่ระหว่างหน้าผากับทะเล แต่ปัจจุบันมีการสร้างทางด่วนโทเม ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเส้นทางคมนาคมที่สำคัญที่สุดของญี่ปุ่นค่ะ
じゃあ帰ります。ちょっと、ゆいの方に向かって。
ขากลับก็จะลงไปทางสถานียูอิคนละสถานีกับสถานีเดิมค่ะ ถ้ามายูอิก็ต้องกินกุ้งซากุระหรือซากุระเอบิซึ่งเป็นวัตถุดิบท้องถิ่นเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้และชื่อถนนด้วยค่ะ พอดีใกล้ๆสถานียูอิมีร้านอาหารที่สามารถทานเมนูกุ้งซากุระได้ค่ะ ขอแนะนำร้าน Miharashi นะคะ
かき揚げ定食だって
เราเลือกชุดเทมปุระกุ้งซากุระหรือคากิอาเกะรวมถึงจานเล็ก
桜エビ頼む。桜エビ
ชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย เยนประมาณ ห้าร้อย บาทค่ะ อย่างแรกจะให้ลิ้มลองกุ้งซากุระในสามแบบจากซ้ายดิบ
桜エビの生と
นึ่งและต้มกับโชยุค่ะ
茹でと
ตัวเล็กๆลักษณะคล้ายกับกุ้งฝอย แต่สีชมพูอ่อนเหมือนดอกซากุระ สามารถทานทั้งเปลือกได้มีความกรอบเป็นเอกลักษณ์ค่ะ อาหารมาครบแล้ว ในชุดนี้มีเทมปุระกุ้งซากุระหรือคากิอาเกะ ทานจิ้มเกลือผสมผงมัทจะ มีข้าว ซุป ผักดอง และส้มท้องถิ่นหรือมิคันด้วยค่ะ จิ้มเกลือจะทำให้รสชาติโดดเด่น กรอบกรอบอร่อยมากๆ เมนูนี้ห้ามพลาดนะครับ
ゆい、ゆい桜エビ。
ขอแวะอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ละแวกเดียวกัน ก็คือพิพิธภัณฑ์ศิลปะโทไคโด Hiroshige ค่ะ นอกจากสามารถชมผลงานภาพพิมพ์แกะไม้ของ Hiroshige ได้แล้ว ยังสามารถลองทำภาพพิมพ์ได้ด้วยตัวเองในรูปแบบง่ายๆในราคาแค่ สามร้อย เยนค่ะ โดยเอาลูกกลิ้งทาสีกลิ้งไปมาบนแผ่นบล็อกยาง นำกระดาษวางทับแล้ว ใช้เครื่องมือที่เรียกว่าบาเลงกดกระดาษให้ติดกับพิมพ์ที่ทาหมึก เพื่อให้ลวดลายปรากฏบนกระดาษ ทำแบบนี้ห้ารอบคนละสี จะได้ผลงานของเราเหมือนของจริงค่ะ เอากลับบ้านเป็นที่ระลึกได้แน่นอนนะคะ
おー、できたできた。ちょっと残念ながら隠れて。
ชมวิวสวยงาม ชิมอาหารอร่อย และทำกิจกรรมอาร์ตในหนึ่งวัน ใครสนใจตามรอยได้นะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ พบกันในคลิปหน้าค่ะ